วันนี้พาทุกท่านมาชมโดมิเนเตอร์ลำใหม่ของพี่นิวยางยนต์ครับนี่แท่นหัวเก่งครับ เงาแวบเลยว่ะ เลดทั้งเส้นเลยนี่ฮะอันนี้ก็เป็นหม้อพักเลดแปดเหลี่ยม สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมโดมิเนเตอร์ลำใหม่ของพี่นิวยางยนต์ครับ โอ้โห เต็มคาราเบล โอ้โหรถป้ายแดงนะฮะป้ายแดงใหม่ๆสดๆจริงๆเลยฮะ โอ้โหดูห้องเครื่องดิ นี่ฮะนิวยางยนต์เอ็มติดระเบิด ของแท้อันนี้เอามาเซ็ตช่วงล่างแล้วก็เบรกที่ช่างเล็กนะครับ นี่ประตู โอ้โหประตูโดมิเนเตอร์ครับ ของแท้เลยเนี่ย สุดยอดเลยอะ เปิดหน่อย แผงประตูก็เป็นแผงประตูเดิมนะฮะ แต่ว่าเพิ่มสวิตช์ปรับกระจกเข้าไป โคตรสุด นี่ครับขากระจกแท้เลยเนี่ยอุ้ยดูขาเออขาแท้เลยเนี่ย โอ้โหดูบาน บานกระจกครับ ปรับไฟฟ้าครับมีสายไฟเข้า ขาเขินนี่ขาแท้หมดเลย สุดยอดปะละเออ เนี่ยครับ แท้ๆเลยเนี่ย ไอ้ฝั่งนี้ขาเลดอ่าอันนี้เป็นเลดนะครับขาฝั่งนี้ ขาแต่เลด ใช่ดิ น่าจะเลดนะดูแล้วนี่ เนี่ยเหมือนเป็นเลดนะเนี่ย นะครับ อันนี้มีไฟเข้าด้วย เนี่ยมีไฟเข้านะฮะทั้งสองบานเลย โอ้โห ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนประตูใหม่แล้วครับ เปลี่ยนประตูใหม่เรียบร้อยฝั่งนี้ ตัวแผงประตูมีปะ อ๋อแผงประตูยังไม่ได้ใส่ครับ แผงประตูเดี๋ยวก็ใส่ทีหลัง อันนี้นะครับก็ต่อกระบะที่พี่ยุทธ ก็เดี๋ยวเอามาทำช่วงล่างก่อนทำเสร็จปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวพี่ยุทธเนี่ยจะมารับรถไปขึ้นกระบะครับ โหบอกเลยว่าลำนี้เต็มคาราเบลแน่นอน หลายคนนะครับที่ดูคลิปของวิกเตอร์สามแปดของพี่เบนซ์ตีสิงเหอะนะ ที่พี่บาสแกพูดอะนั่นแหละ สุดจริงงบ สูงมากเลยนะงบโคตรเยอะเลยครับ ในรุ่นหกล้อประมาณเนี้ยถือว่าเป็นงบที่สูงจริง นี่ครับอันนี้ก็กันโคลงหลังก็ใส่เสร็จแล้วครับ เนี่ย กันโคลงหลังใส่แล้วเหลือกันโคลงหน้าครับแล้วก็เหลือตัวโช้คอีกครับกันโคลงมาแล้วเหลือเหลือโช้ค นี่ ของคีโน่จะมีมาให้แต่ว่าอีสุไม่มีเนี่ยไอตัวเนี้ย เวลาใส่ เรียกว่าไงตัวตัวตัวโช้คอะน่าจะติดคานกับอันนี้เลยเนี่ย อ่ะแหนบครับ แหนบอันนี้ก็เซ็ตใหม่แล้วอันนี้ เซ็ตแหนบใหม่ละ เรียบร้อยครับ ท่อนี่ครับ ท่อไอเสีย นี่ฮะเลดทั้งเส้นเลยนี่ฮะอันนี้ก็เป็นหม้อพักเลดแปดเหลี่ยมของพี่เอ็มนะครับ เนี่ยสามทางตรงนี้สามทางตัว Y ครับออกซ้ายออกขวาท่อคู่ออกซ้ายขวา ถังน้ำมันก็ยังเดิมอยู่ นะครับ อันนี้ชิปเกียร์ยังไม่ได้ใส่ชิปเกียร์ไม่รู้ว่าใส่หรือเปล่า อันนี้ระบบน้ำมันนะครับ สังเกตได้ว่าปั๊มติ๊กยังไม่มีไม่รู้ว่าไม่ได้ใส่หรือว่าอาจจะมาเติมตอนหลังไม่มั่นใจ นี่ครับ อันนี้ก็ฝั่ง ไอ ดี เนาะ อันนี้ก็ตัวท่อลมนะครับ ท่อลมเข้าปั๊มลม นี่คือปั๊มลม นี่เลยครับ อันนี้ก็เป็นเพลทอุด อี จี อาร์ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นโดสองร้อยสิบ ทีนี้นะครับ สองร้อยสิบเนี่ยมันจะมี อี จี อาร์ มาอ่า อี จี อาร์ เนี่ยมันจะเอาก๊าซน็อกเนี่ยมาเผาไหม้ใหม่ให้มลพิษเนี่ยมันต่ำลงประมาณนั้น ถามว่าดีไหมมันดีเรื่องไงดีดีต่ออากาศนะครับแต่ว่าไม่ดีต่อเครื่องยนต์เพราะว่ามันจะเอาพวกเขม่า ไปห้องเผาไหม้ทีนี้มันจะทำให้เครื่องเนี่ยสกปรกนะครับเครื่องมันจะสกปรกกว่าไม่มีเครื่องมันจะสึกหรอเร็วกว่าประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ก็ จริงๆเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆนะครับอย่างที่ผมไปดูมาไอ้สแกนเนียยูโรห้าเขาไม่มี อี จี อาร์ นะแต่ว่าเขามีตัว AdBlue อ่ะเออเพราะว่า AdBlue นี่มันมันช่วยได้เยอะครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกตรงที่ต้องซื้อ AdBlue เติม ก็แลกกับการสึกหรอของเครื่องประมาณนั้น นี่ครับอุดเลยครับจบ แน่นอน อือหือท่อ นี่ครับท่อท่ออินเตอร์ก็เป็นท่อเลด เลดอันนี้นะเหมือนเป็นเลดเลย เป็นเลดจริงแต่ว่าดูเกล็ดครับผม เกล็ดอย่างเล็กเลยโอ้โห งานละเอียดครับ ตัว ข้อยางก็เป็นของ Turbotech สีฟ้าครับ เข็มขัด นี่ฮะ ไอตัวบังลมครับก็เป็นบังลมเลด อินเตอร์อันนี้เหมือนจะเป็นอินเตอร์เดิมมั้งเนี่ยเดคูเลอร์ ประมาณเนี่ยครับ อันนี้ก็ระบายไอครับท่อหายใจ นี่ครับปล่อยลงล่าง แล้วก็ ฝาวาล์วครับ ทำสีใหม่ก็จะเป็นสีขาวมุกสีขาวมุกมุกฟ้านะครับประมาณนั้น นี่ครับผม นิวยางยนต์ สุดยอด งานลายกราฟิกนะฮะ ตัวฝาวาล์ว อันนี้ก็เป็นท่อที่เข้าตัวปั๊มลม นี่ครับเป็นท่อเลสท่ออินเตอร์นะฮะ ท่อดูดท่ออัด สุดยอดเลยว่ะ เทอร์โบโฮเซตครับผม โฮเซต เอช เอ็กซ์ ห้าสิบห้า โอ้โห เอช เอ็กซ์ ห้าสิบห้า เลยโบตัวนี้เนี่ย เราจะเจอได้ในพวกเครื่องหกสูบนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาเจอในเครื่องสี่สูบ เจ โอ ห้า อี ครับ เครื่อง ห้าพัน กว่า ซีซี ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสอง ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ Wastegate Turbo Smart ครับ อันนี้ก็เป็นท่อคายไอเสีย นี่ครับ คายเข้าท่อไอเสียเหมือนเดิม ไม่ได้คายออกข้างนอกนะครับ โครงไอเสียครับนี่ฮะก็เป็นโครงโครงซิ่งโครงหล่อ เนี่ยครับท่อไอเสีย ออกตรงเลยครับ ไม่มีช็อคเบรกนะของเดิมมาช็อคเบรกอ่ะมันจะอยู่ตรงหลังเทอร์โบแต่ว่าอันนี้เขาก็ตัดระบบช็อคเบรกออก เต็มคาราเบลเลยว่ะ ลำนี้นี่เพิ่งสังเกต ตัวโข่งเทอร์โบครับโข่งเทอร์โบก็ทำสีเหมือนฝาวาล์วเลย ก็เป็นสีขาวมุกเหมือนกันนะครับ ท่อน้ำมันเทอร์โบครับผม โอ้โห เป็นสายหัว fitting ด้วยอ่ะเออ สุดยอดเลยว่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัด boost หรือเปล่า อ๋ออันนี้เป็น สายอากาศนะครับเป็นท่ออากาศที่ไปสั่ง wastegate อีกทีหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเข้าไปสั่ง wastegate นะครับให้ให้ wastegate เปิดเมื่อ boost ที่เท่าไหร่ประมาณนั้นสมมติ boost สามสิบปุ๊บ wastegate ก็จะคายไอเสียออกเพื่อคุม boost ไม่ให้เกินนี้ประมาณนั้นนะครับ สุดยอดจริง เป็นไง เนี่ยตัวขาไดชาร์จนะครับก็ ชุบโครเมียมอันนี้ ชุบเนาะ น่าใช่ ประมาณนั้น โอ้โหเต็มคาราเบลเลย นี่แท่นหัวเก่งครับ แท่นเก่งอันนี้ ชุบหรือเปล่าชุบหรือว่าเลดวะเนี่ย น่าจะชุบมาอันนี้ น่าจะชุบโครเมียมนะครับ เงาแวบเลยว่ะ โอ้ย แท่นเก่งชุบนะฮะ เงาจัด ส่วนสีอะไรเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ ว่าพี่นิวเนี่ยเขาจะทำกระบะทำสีเนี่ยเป็นสีอะไร เนี่ย แน่นอนจัดลำนี้ครับ สุดยอดเลยว่ะ ป้ายแดงนะฮะยังไม่ผ่านการใช้งานใจมันรักจริงๆครับผม สุดยอดอ่ะ นี่ครับที่อู่ช่างเล็กบางแพ นี่เลยฮะ สนใจนะครับระบบเบรกระบบช่วงล่างนะครับโทรติดต่อได้ตามนี้เลยฮะเรื่องเบรกรถบรรทุกนะฮะที่นี่ไว้วางใจได้แน่นอนตึงๆอันดับต้นๆของวงการรถบรรทุกเลย